มีรักไว้ที่ใจ มันก็เหมือนไฟ ร้อนร้าว เดียวเจอรักสามเศร้า เหมือนไฟหมกเทา ยิงหนึ่งเมียสอง เจอบ่อยครั้ง ผิดหวังไม่อยากจะลอง มีทุกข์มากมายกายกอง ปวดสมองหัวใจลอยลอย คนเป็นละคนมีปมด้อยคนเป็นละคนมีปมด้อย ใจลอยละคือเมฆไหลลองให้ลองเจ็บปวดตัวเรามาแล้วพี่ได้จำหยุดทำหยุดรักพักใจจะไม่รักยิ่งใดนอกจากแม่ฉันอิสระอยู่อย่างทุกวันดีขึ้นเหมือนกันวันนิดวันหน่อยไม่เป็นนกน้อยในกรงของใคร ความรักฉันฉันทานเข้าวัดป่าแล้ว ห่วงเหมือนดวงแก้ว แต่แล้วก็ต้องทานไป พร้อมหญิงชาย คู่นั้นที่เขาฆ่าใจ ทุกวันฉันไม่มีใคร เป็นนายบังคับบัญชา ไผใสบ่มีไผทางไผใสบ่มีไผทางไผของไผเอ็นคือเก่าพอเราก็ไปนั่งสดเราโอ้ยเมาแล้วก็แม่นนอนร่อนทำอำเภอใจความรักเป็นภัยไม่อยากจะรู้ คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยควงโชว์ที่ท่าตะโกต้นงานสงกรานต์ จากไปไกลพ้นพี่คิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางปิงวังยมนานรวมกระแสทานประสานใจคน พี่คนอีสานถิ่นทานไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพเหมือนต้องมน วันวันไว้ไว้ว่าเอ้ยหัวใจรักนางมากล้นไฟฝันต้องการดาวมนเป็นคู่ชีวันเป็นขวัญชีวิต เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันปลายปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว รักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสำอ้อยเทคแคล อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ไปขอทันที เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันปลายปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว รักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสำอ้อยที่แคล อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ไปขอทันที ฟังเสียงสายลมตอง จากเลี่ยมของแถวทง โป่งมัดกาไว้แล้ว เทียงนา น้อยหอยผักเสา ยับขึ้นมา กินข้าว เศร้ามีแหงเบิ่งจากน้อย นางขึ้นไปลอยลอย ถึงอดีตผู้ขาสิเป็นบ้า ย้อนมักคู่ เฮาคือควายบากตัวหน้าตาม นอถึงดาวงานประจำคือไทยนา คนพ้นเก่าเฮอ ใจทวินนังน้อง คงสิบ่สมปองเด้อโตน้องนอกกับพี่ เธอแม่เพียงคนดีพี่ชาวนาต่ำต้อย บ่คอยได้ แม่นห่วมเฮียงโอ้โห สาวโค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่เป้ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีแฟนเพจของร้าน Music Support นะครับ วันนี้เรามี mission นะครับ มีศิลปินพื้นบ้านนะครับ นามของท่านคือ ชื่อที่ผมเรียกคือพี่เป้ ชื่อจริงคือ
สุขสันต์โกษาแสงครับ
พี่สุขสันต์โกษาแสงก็เป็นศิลปินพื้นบ้าน อาชีพของท่านคือนักดนตรีที่เขาเรียกอะไรนะเล่น
อิเล็กโทน
อิเล็กโทนถ้าคนอยู่อีสานจะไปเจอบ่อยนะฮะคือ นักดนตรีคนเดียวเนี่ยจะเล่นทุกอย่างแล้วก็นักร้องเรียงคิวมาเป็นโหลเลยเล่นกันที 6-7 ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากว่าเรามีสินค้าที่เป็น คีย์บอร์ด ซึ่งจำเป็นที่จะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็พี่เป้ก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษทางด้านคีย์บอร์ด โดยเฉพาะเพราะว่า เล่นมาตลอดนะครับ เล่นมาน่าจะหลายปีอยู่
ก็ เล่นอาชีพจริงๆตั้งแต่ปี 2530
โอเค
ก็30 33 ปี
โอ้โห ไม่เยอะเท่าไหร่ 33 ปีครึ่งชีวิตเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ไหม
<coughs> โอเค คีย์บอร์ดตัวเนี้ยเราตั้งใจที่จะให้เป็นเรื่องของการศึกษาพี่ โดยเฉพาะการศึกษาดนตรีพื้นบ้าน เพราะส่วนใหญ่คีย์บอร์ดเนี่ย ถ้าใน มันก็จะเป็นเครื่องดนตรีของสากลเขานะครับถ้าไทยๆเสียงพงเสียงพิณเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเนี่ยตัวเนี้ยเรา ทำเป็นคีย์บอร์ดสำหรับ คนที่อยากจะ ให้ลูกหลานหรือว่าตัวเองก็แล้วแต่เนี่ยเรียนดนตรีอีสานมีเครื่องนี้มาให้ เมื่อสักครู่พี่เป้ได้ เล่นไปแล้วนะครับ ถามความรู้สึกพี่เป้ว่า รู้สึกยังไงบ้างครับ กับคีย์บอร์ดพาสเทล สยาม key1 ตัวนี้ครับ
ถ้าเทียบกับ ราคานะฮะเกินความคาดหมายครับเกินความคาดหมายหลายเท่ากันแล้วกัน
ครับ ราคาคือ 4,000 บาท
4,000 บาท
อ่าฮะ
แต่ความสามารถนี่น่าจะประมาณหมื่น up 20,000
ขนาดนั้นเลยนะครับ
ขนาดนั้นนะขนาดนั้นจริงๆฮะ
ครับครับ ครับ มันมีอะไรที่มันเป็นที่คิดว่ามันคุ้มราคาที่พี่ว่ามันคุ้มราคา
คุ้มราคานะครับถ้าเทียบในราคา 4,000 นี่ สิ่งที่ แบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นไม่มีนะครับ 4,000 อันดับแรกเลยที่เราสัมผัสคีย์ก็คือเรื่องของ touching
ครับ
ตอนนี้มี touching 3 ระดับ ซึ่งไม่น่าจะมีในรา
ในราคานี้อ่าฮะ 4,000
คานี้ไม่ น่ามีแน่นอนเลย
หายากใช่ใช่คงหาไม่ได้คงหาไม่ได้แน่นอน
ใช่ครับ หาไม่ได้แล้วล่ะฮะ นอกจากเรื่อง touching แล้วก็มาในส่วนของจังหวะ ซึ่งมีจังหวะอีสาน ไม่ว่าจะเป็นลำภูไทยลำเพลินลำซิ่ง ชาชาชาโบเลโรพวกนี้นะฮะ จะออกมาสไตล์อีสานนะครับ ซึ่งโอถือว่าทำได้มาโอเคมาก แล้วก็นอกจากจังหวะแล้วก็ในส่วนของเสียง มีเสียงแคนเสียงโหวตพวกนี้นะฮะหลายเสียงที่เป็นเสียงอีสาน
อือฮึ
ในราคา 4,000 ซึ่งยังไงก็หายี่ห้ออื่นไม่มีละ
อ่าฮะอันนี้มีเงิน10,000 บาทซื้อไม่ได้ เพื่อที่จะหาเสียงเหล่านี้ในคีย์บอร์ดเนี่ยซื้อไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แล้วส่วนอื่นๆมันที่มันมีแค่นี้ไหมครับ หรือว่าอื่นๆมันก็ยังมีมาให้ด้วย
อันอื่นเช่น pitch bend นะฮะ pitch bend
Pitch bend
ตัวนี้มีใช่มี
อันนี้ก็ต้องมีคีย์บอร์ดแพงถึงจะมี
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ sto
มี sto อีกด้วย
คือเช่นเราตั้งเสียงชาชาชาจังหวะชาชาความเร็วขนาดนี้เสียงโอแกนเราตั้งเราก็ save ไว้ใน sto ที่1 begin sto ที่2จังหวะอะไรแล้วก็ว่าไปซึ่งราคาขนาดนี้ไม่มีแน่นอนต้องระดับ
ไม่มี
up 20,000 น่าจะมีครับผม
โอเคก็ยังอยู่ในประเด็นที่มันคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะครับคำถามสุดท้ายเป็นคำถามให้กับคนที่กำลังชมอยู่แล้วก็สนใจลังเลอยู่จะซื้อดีไหมเอ๊ะจะซื้อดีไหมน่ามันน่าสนใจนะ ให้พี่เป้ให้คำตอบตรงนี้นิดนึงครับ
ถ้าตัดสินใจนะครับ ถ้ามีเราถือว่าทุนไม่เยอะนะฮะ ถ้าตัดสินใจซื้อตัวนี้ผมบอกฟันธง 100%แล้วครับ รีบตัดสินใจเลยครับ ราคาขนาดนี้ ผมมาครั้งแรกที่ผมไม่รู้ราคา ผมคิดว่าราคาตัวนี้หมื่นอัพแน่นอน แต่ได้ยินว่า 4,000 ตกใจเลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ลังเลนะครับ ไม่ต้องลังเลรีบตัดสินใจเลยครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับผม
โอเค ขอบคุณพี่เป้มากนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับครับ
แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังลังเลอยู่ มาซื้อที่ร้านนะครับ 3,900 บาทนะครับไปถึง 4,000 ด้วย 4,100 บาท คือรวมส่งไปถึงบ้านท่านนะครับ ทักเข้ามาครับ วันนี้ลากันเท่านี้ครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ